ภาพจุกอก นนกุล เป่าเค้กวันเกิดทั้งน้ำตาปีนี้ไม่มีคุณแม่อยู่อวยพรแล้ว นนกุลเป่าเค้กวันเกิดทั้งน้ำตาในงานสวดพระอภิธรรมคุณแม่เพชรแฮทที่ถึงคุณแม่ผู้ให้กำเนิดภาพที่จุกในใจของทุกคน วันนี้ หก มิยอ เป็นวันคล้ายวันเกิดของนนกุล ชานนท์สันตินธุรกุลอายุครบ ยี่สิบเก้า ปีบริบูรณ์ครอบครัวคุณพ่อน้องสาวอีกสองคนถือเค้กมาอวยพรวันเกิดพี่ชายหลังจบพิธีสวดพระอภิธรรมในงานของคุณแม่เพชรแฮ สันตินธรกุล โดยมีน้องปีใหม่รับหน้าที่ถือเค้กมาอวยพรและให้นนกุลเป็นคนเป่า ซึ่งหลังจากที่ทุกคนอวยพรนนกุลแล้วนั้นในโมเมนต์ที่จะต้องเป่าเค้กนั้นนนกุลถึงกับเอามือปิดหน้าพร้อมกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เพราะคิดถึงคุณแม่ผู้ให้กำเนิดที่วันนี้ปีนี้ไม่ได้อยู่กันครบพร้อมหน้า หลายคนเห็นภาพแล้วต่างจุกในใจเช่นเดียวกันเป็นภาพที่ทำเอาแฟนคลับหลายคนเสียน้ำตาไปด้วย แต่ในห้วงช่วงเวลาดังกล่าวนนกุลไม่ได้เดินเพียงลำพังครอบครัวที่อบอุ่นและแข็งแรงกำลังใจจากคนรักอย่างแอฟทักษอรที่เคียงข้างอยู่ทุกนาที เชื่อว่าหากคุณแม่มองลงมาต้องภาคภูมิใจในตัวลูกชายคนนี้มากแน่นอน